บิตคอยน์ร่วงรุนแรงเกือบแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก South Australia ครับผม ขอต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับผม มาในช่วงนี้เนี่ยคุณต้องมาเจอข่าวที่ต้องบอกว่า สะเทือนอารมณ์นิดนึงนะฮะ กับราคา Bitcoin นะครับ ตอนนี้นะราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงอย่างรุนแรงครับ เกือบแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับ นักลงทุนก็เลยเริ่มที่จะหวั่น ผวากลางดึกนะฮะ ราคา Bitcoin ครับร่วงเกือบแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับ โดยทำราคาต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบ ดอลลาร์ครับ ส่งผลให้ตลาดคริปโตเนี่ยกลับมาสู่แท่งเทียนสีแดงอีกครั้งครับ ในช่วงเช้า วันพุธนะครับ บิตคอยน์ครับทำราคาร่วงลงเกือบแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะฮะ อีกครั้งในรอบ สอง เดือน ท่ามกลางความกังวลของ ห้า เหตุการณ์สำคัญครับ ที่กำลังเข้ามาในเดือนกันยายนครับผม ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด The Merge นะฮะของ Ethereum ครับ กำหนด deadline คืนเงินให้เจ้าหนี้ของ เอ็ม ที Gox นะครับ การประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ การตัดสินใจขึ้นราคาดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็การอัปเดต เอ่อ อัปเกรดนะฮะ Vasil Hard Fork ของ Cardano นะครับ ทั้งนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะฮะนักวิเคราะห์นะฮะก็ได้คาดการณ์ว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ตามสถิติแล้วเนี่ยจะเป็นเดือนที่ Bitcoin ทำราคาร่วงลงมากที่สุดครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแสดงกราฟแท่งเทียนสีแดงครับในกราฟรายเดือนมากที่สุดอีกด้วยนะครับ นักวิเคราะห์แผนภูมิแบบดั้งเดิมครับได้ขนานนามการลดลงประจำปีนี้นะฮะเป็นผลมาจากเดือนกันยายนหรือว่า September นะฮะโดยให้เหตุผลว่านักลงทุนได้ปิด position นะฮะหลังจากกลับมาจากวันหยุดในช่วงฤดูร้อนครับเพื่อทำกำไรแล้วก็เตรียมสำหรับ การยื่นภาษีก่อนสิ้นปีนี้นะฮะอย่างไรก็ตามครับปัจจุบัน Bitcoin ยังทำราคาอยู่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับซึ่งลดลง สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ลดลง หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับในประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาครับข้อมูลก็จาก Coin Market Cap นั่นเองนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าการล่วงร่วงลงของราคา Bitcoin มันเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วฮะเป็นสถิติที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆบางทีข่าวก็ก็ทำให้เรากลัวได้นะครับลงมาต่ำกว่าหมื่นหมื่นเก้าหรือว่าต่ำต่ำประมาณต่ำกว่า สองหมื่น หรือขึ้นไปเหนือมันมันบางทีมันก็เป็นการเล่นข่าวทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็มีคนเกิดแพนิคมีการเทขายมีการช้อนซื้อ ดังนั้นการที่คุณจะอยู่ในตลาดของ Cryptocurrency ได้เนี่ยจำเป็นที่คุณที่จะต้อง ใจแข็งนิดนึงฮะแล้วก็ติดตามข่าวสารแบบกว้างๆนะไม่ใช่ มองเพียงแค่แคบๆแล้วก็ฟังแค่สำนักข่าวเดียวนะครับผมยังไงก็ใช้สติครับในการลงทุนนะครับ ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วย แล้วก็คุณยังสามารถที่จะ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้แค่คุณกดปุ่ม join ครับนะกดปุ่ม join เป็น member เปย์รายเดือนครับ จะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan ก็เลือกได้เลยนะครับ หรือจะโอนเป็นเงินบาทก็ได้นะง่ายๆเลยฮะ True Money Wallet แล้วก็ KBank ครับ นี่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ อยากโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็ได้ เลื่อนไปใต้คลิปจะมี wallet address ให้ไว้แล้ว Copy แล้วโอนได้เลยนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับให้คุณกด Subscribe กดกระดิ่ง เท่านั้นเองรับรองว่าไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวแน่นอนฮะ วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะฮะ อากาศเปลี่ยนที่นี่อากาศเย็นมากนะ เริ่มจะไม่ค่อยสบายนิดนึง ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ ทั้งคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ไทยด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ